เคล็ดลับในการแสวงหาพยานหลักฐานต่อสู้คดี ด้วยการคัดถ่ายเอกสารหลักฐานในสำนวนคดีอื่น ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายถึงเคล็ดลับในการทำงานสำคัญอย่างหนึ่งของทนายความนะครับ เวลาเราที่จะสืบเสาะแสวงหาพยานหลักฐานขึ้นมาต่อสู้คดีเนี่ยหากคุณรู้เคล็ดลับตรงนี้คุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้อย่างหลากหลาย แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดีเป็นอย่างมาก เป็นยังไงไปติดตามรับชมกันนะครับ ธรรมดาแล้วเนี่ยหากเราเป็นคู่ความในคดีเป็นโจทก์เป็นจำเลยเป็นผู้ร้องสอดเป็นผู้ถูกร้องเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลย หรือว่าจะเป็นพยานเนี่ยเราก็มีสิทธิ์คัดถ่ายเอกสารในสำนวนคดีนั้นๆได้อยู่แล้วนะครับเป็นหลักทั่วไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบสี่ อย่างไรก็ตามเนี่ยหากเราไม่ได้เป็นคู่ความโดยตรงเนี่ยเราก็จะไม่มีสิทธิ์ขอเข้าไปคัดถ่ายเอกสารหลักฐานต่างๆในสำนวนคดีอื่น ซึ่งทางปฏิบัติแล้วเนี่ยบางครั้งเอกสารหลักฐานที่อยู่ในสำนวนคดีอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นพยานหลักฐานอย่างดีเลยในการต่อสู้คดีของเรา เพราะว่าบางทีรูปคดี pattern เนี่ยมันคล้ายคลึงกัน หรือว่าตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะเบิกความไว้ในคดีอื่นอย่างนึง แต่มาเบิกความไว้คดีเราอย่างนึง หรือถ้าเกิดเรารู้ข้อมูลจากคดีอื่นเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ในการเตรียมคดีแสวงหาพยานหลักฐาน ประโยชน์เนี่ยมันมีมากจนไม่รู้จะพูดยังไงหมด การที่เรารู้ว่าคู่ความหรือฝ่ายตรงข้ามของเราเนี่ยนะครับมีคดีอะไรอยู่ที่ศาลอะไรบ้าง แล้วเราไปคัดถ่ายเอกสารในสำนวนคดีนั้นมาเนี่ยโอ้โหบางทีมันทำให้เกิดประโยชน์เกิดผลแพ้ชนะคดีได้ ซึ่งผมใช้เทคนิคนี้ในการต่อสู้คดีมาแล้วหลายคดีนะครับ ลองไปดูที่ผมเล่าไว้ในเรื่องทนายเล่าความนะครับ หลายๆคดีที่ผมชนะคดีมาก็เพราะว่าใช้เทคนิคตรงนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คู่ความโดยตรงในคดีหรือไม่ได้เป็นพยานในคดีนะครับ แต่หากเราเป็นบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสีย หรือมีเหตุผลอันสมควรก็อาจจะขอคัดถ่ายเอกสารหลักฐานในสำนวนคดีนั้นๆมาประกอบการเตรียมคดี ประกอบการใช้งานในคดีอื่นๆได้ ซึ่งคำว่าบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียหรือมีเหตุผลอันสมควรเนี่ยคืออะไร ผมยกตัวอย่างเช่น เรามีคดีข้อพิพาทอยู่กับโจทก์หรือจำเลยในคดีนั้น แล้วมันมีประเด็นที่เขาอาจจะเคยเบิกความในคดีนี้ หรือมีข้อเท็จจริงใกล้เคียงกัน เราก็เลยต้องการที่จะคัดถ่ายเอกสารในสำนวนคดีนี้เพื่อไปประกอบใช้ในคดีอื่น หรือว่าจำเลยในคดีเนี้ยมันตกเป็นจำเลยร่วมกับเราถูกแยกฟ้องไปอีกคดีหนึ่งก่อนหรือถูกจับก่อน เราก็ต้องการที่จะรู้ว่าเอ๊ะการต่อสู้คดีในคดีก่อนเนี่ยเป็นยังไง โจทก์หรือจำเลยคดีนี้อาจจะเป็นคู่ความร่วมกันในคดีที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน หรือว่าเราอาจจะไม่ได้มีส่วนใกล้เคียงไม่ได้เป็นคู่ความไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เนื้อหาในคดีเนี่ยใกล้เคียงหรืออาจจะมีผลกระทบต่อสิทธิหรือหน้าที่ของลูกความเรา ที่ผมยกให้ตัวอย่างให้ดูสี่ข้อเนี่ยมันเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง ความจริงแล้วเนี่ยมันสุดแล้วแต่เราเนี่ยจะอธิบายหรือมีเหตุผลแต่ละคดีไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับเราบรรยายคำร้องให้ศาลเขาเห็น ดังนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคที่ผมพูดถึงก็คือว่าถึงแม้เราไม่ใช่เป็นคู่ความในคดีเนี่ยแต่หากว่าเราเห็นว่าเอกสารหลักฐานในสำนวนคดีนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเราหรือรูปคดีของเราเนี่ยเราก็สามารถยื่นคำร้องขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนคดีนั้นเนี่ยจากศาลได้ หากได้มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ในการเตรียมคดี ใช้ในการอ้างเป็นพยานหลักฐานได้ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ โดยหลักเบื้องต้นในการทำคำร้องประเภทนี้นะครับก็มีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งเราต้องแสดงตัวก่อนว่าเราเป็นใครเพราะคุณไม่ใช่คู่ความในคดีคุณจะต้องบรรยายให้ชัดเจนว่าคุณมีส่วนได้เสียยังไงแล้วก็แนบเอกสารหลักฐานไปด้วยเช่นใบแต่งทนายความบัตรประชาชนข้อที่สองเนี่ยในเนื้อหาคำร้องที่ต้องบรรยายให้ชัดเจนเลยว่าเรามีส่วนได้เสียยังไงเช่นเป็นคู่ความร่วมกันมีคดีฟ้องอยู่กับโจทก์จำเลยคดีนี้รูปคดีหรือแพทเทิร์นคดีมันเหมือนกันมีพยานชุดเดียวกันอะไรคุณก็สุดแล้วแต่คุณจะบรรยายให้ศาลเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยมันจำเป็นจริงๆข้อสามเนี่ยก็ต้องบรรยายไปว่าด้วยความที่เราเกี่ยวข้องแบบเนี้ยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องขอคัดเพราะอะไรมีเหตุสมควรอะไรล่ะที่ควรจะให้เราคัดคัดแล้วมันจะเกิดประโยชน์เกิดจะให้อำนวยความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายยังไงนะครับข้อที่สี่เนี่ยให้ขอให้ชัดเจนไปเลยว่าจะขอคัดถ่ายอะไรบ้างเช่นคำฟ้องคำให้การรายงานกระบวนพิจารณาคำพิพากษาคำเบิกความจะขอแบบรับรองไม่รับรองก็ขอไปด้วยหลักเบื้องต้นของการทำคำร้องมีอยู่เท่านี้อย่างที่ผมพูดมานะครับว่าผมเคยเช็คเทคนิคเนี้ยในการทำงานมาแล้วหลายคดีแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยก็อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆน้องๆทนายความได้รู้กันทนายความชั้นผู้ใหญ่หรือทนายความที่มีประสบการณ์หลายคนเนี่ยอาจจะรู้เทคนิคนี้แล้วแต่ผมเห็นว่ายังมีน้องๆมีทนายความรุ่นน้องอีกหลายคนเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอแล้วพอทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดเป็นประโยชน์กับรูปคดีเป็นอย่างมากซึ่งหากทุกคนรู้เทคนิคเนี่ยผมไม่กักวิชาผมไม่หวงวิชาเพราะผมถือว่าทนายความเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่จะเอามาแพ้ชนะกันด้วยเทคนิคพยานฐานเรามีเทคนิคอะไรมีอะไรที่มันจะทำให้เกิดความยุติธรรมในคดีนะครับแพ้แพ้ชนะกันด้วยเนื้อหาเนี่ยมันดีที่สุดนะครับก็เลยเอาเนื้อหาตัวนี้มาเผยแพร่โดยผมจะได้เอาตัวอย่างคำร้องเนี่ยที่ผมเคยทำเนี่ยมาขึ้นให้เพื่อนๆดูด้วยลองติดตามดูกันนะครับหากดูไม่ทันก็กด stop กันไว้สุดท้ายผมก็ฝากคำพิพากษาศาลฎีกาไว้คดีหนึ่งเผื่ออันเนี้ยผมจะเอาไว้ใช้อ้างเกือบทุกคดีแหละฎีกาที่ สี่สามศูนย์หนึ่งทับสองห้าแปด เป็นฎีกาที่ศาลวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องผู้บุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียมีสิทธิ์ขอคัดถ่ายได้เพราะว่าเราติดฎีกานี้ไปเผื่อเราไปเจอท่านบางคนเขาอาจจะไม่อนุญาตเนี่ยเขาดูฎีกาเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจนะครับที่ผ่านมาผมก็ก็ก็เจอศาลบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับแต่เวลาเราอธิบายกับท่านด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยส่วนใหญ่ท่านก็จะให้แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ให้ทำยังไงท่านไม่ให้เราก็อุทธรณ์คำสั่งได้ตามกระบวนการไม่ใช่คำสั่งระหว่างพิจารณาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและผู้รับชมทุกคนนะครับหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์หากสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยผมตอบให้ทุกคำถามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามช่อง srisunglaw สาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ